คุณหมอปดิพัทธ์ได้แถลงเปิดตัวเข้าสังกัดพรรคเป็นธรรมแล้วรอเพียงหนังสือยืนยันพ้นสมาชิกภาพสมาชิกพรรคก้าวไกลจากกกต.ก่อนจะยื่นใบสมัครอย่างเป็นทางการ ยันว่าพรรคเดิมลาออกจากทีมงานทั้งหมดแล้วด้านนายปิติพงศ์เตรียมนั่งเป็นที่ปรึกษา ไม่ได้ตกปลาในบ่อเพื่อนแต่ว่าเป็นการ ช่วยเหลือเป็นการทำให้พรรคได้เดินหน้าทางการเมืองตามอุดมการณ์ต่อไปอีกท่านหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยก็น่าจะเป็นคุณศรีสุวรรณจันยาไปยื่นกกต.แล้วครับ ยื่นกกต.สิบเอ็ดตุลาคมให้ตรวจสอบการขับหมออ๋องหากพบไม่สุจริตโทษหนักถึงขั้นยุบพรรค เรื่องของหมออ๋องย้ายพรรคนะย้ายพรรคนะครับ นายปดิพัทธ์ได้แถลงข่าวซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกสำหรับการไปอยู่กับพรรคเป็นธรรม ซึ่งคุณปิติพงศ์เตรียมนั่งเป็นที่ปรึกษารองประธานสภา โดยคุณหมอปดิพัทธ์ได้แถลงเปิดตัวเข้าสังกัดพรรคเป็นธรรมแล้วรอเพียงหนังสือยืนยันพ้นสมาชิกภาพสมาชิกพรรคก้าวไกลจากกกต.ก่อนจะยื่นใบสมัครอย่างเป็นทางการ ยันว่าพรรคเดิมลาออกจากทีมงานทั้งหมดแล้ว คนคนพรรคเดิมเนี่ยลาออกจากทีมงานทั้งหมดแล้วด้านนายปิติพงศ์เตรียมนั่งเป็นที่ปรึกษา ไม่ได้ตกปลาในบ่อเพื่อนแต่ว่าเป็นการ ช่วยเหลือเป็นการทำให้พรรคได้เดินหน้าทางการเมืองตามอุดมการณ์ต่อไปซึ่งเรื่องนี้มีการแถลงข่าวกันตั้งแต่ช่วง สิบนาฬิกา ของวันที่ สิบ ตุลาคมที่รัฐสภานายปดิพัทธ์สันติพาดาสส พิษณุโลกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งพร้อมด้วยนายปฏิพร้อมด้วยนายปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรมนายกัณวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคเป็นธรรมได้มาร่วมแถลงข่าวพร้อมกับหมออ๋องที่เข้ามาร่วมในสังกัดพรรคเป็นธรรม หลังจากที่หมออ๋องถูกขับออกจากพรรคก้าวไกล ออกจากกันเป็นสมาชิกแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาโดยนายปดิพัทธ์กล่าวว่าตนตัดสินใจเข้าร่วมกับพรรคเป็นธรรมเนื่องจากอุดมการณ์และแนวทางใกล้เคียงมากที่สุดต้องขอบคุณหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเป็นธรรมที่มีน้ำใจเพราะว่าตนรู้ดีว่าเป็นการทำงาน ที่ผ่านมาและในอนาคตนั้นต้องเผชิญกับความเสียดทานแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปสภาให้โปร่งใสการผลักดันวาระก้าวไกล ซึ่งจริงๆแล้วเขาเรียกว่าวาระก้าวหน้ารวมถึงนโยบายที่ตนแถลงไว้ต่อสภาตอนเข้าชิงตำแหน่งรองประธานสภาซึ่งตนได้หารือกับหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเป็นธรรมแล้ว ยินดีสนับสนุนแนวทางนี้เพื่อให้เกิดความก้าวหน้าของสภาผู้แทนราษฎรต่อไปในส่วนของผมวันนี้ซึ่งเป็นหมออ๋องนะฮะหมออ๋องเนี่ยพูดว่าในทางกฎหมายยังไม่มีการสมัครเป็นสมาชิกพรรคเป็นธรรมเพราะว่าต้องรอหนังสือยืนยันจากการพ้นจากสมาชิกพรรคก้าวไกลจากกกต.เสียก่อน ซึ่งคาดว่าเมื่อ เร็วๆนี้จากนั้น จะสมัครเป็นสมาชิกพรรคเป็นธรรมต่อแต่วันนี้เพื่อคลายความสงสัยและความมั่นใจว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับการไร้สังกัดพรรคการเมืองซึ่งวันนี้ไม่ได้ถือฤกษ์สิบเดือนสิบอะไรแต่อย่างใดแต่เป็นวันดีเพราะวันพรุ่งนี้สิบเอ็ดตุลาคมถือว่ามีความชัดเจนเรื่องสังกัดพรรคผมจะทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมบนบัลลังก์ที่ทุกคนเข้าใจได้ว่าผมมีพรรคเรียบร้อยแล้วและเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยอย่างแท้จริง หมออ๋องยังบอกต่อไปว่าหลังจากนี้ตนจะทำงานตามที่มีข้อบังคับบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าต้องทำงานเป็นกลางเพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่ตนจะไปอยู่พรรคใดพรรคหนึ่งแล้วจะทำให้เกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบขึ้นในสภาดังนั้นการทำงานทั้งหมดของตนไม่ว่าจะเป็นการบรรจุกฎหมายหรือพิจารณาร่างพรบการเงิน ต้องมีการรับฟังความคิดเห็นประชาชนตนก็จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกพรรคการเมืองอย่างเท่าเทียมและแน่นอนว่า สัดส่วนของฝ่ายค้านต่อให้พรรคเป็นธรรมเพิ่มสสมาเป็นสองคนนายกนวีก็คงไม่ได้อภิปรายอะไรมาก และตนคงจะไม่ได้ร่วมการประชุมของพรรคเป็นธรรมในการกำหนดแนวทางอภิปรายหรือแม้แต่วิปฝ่ายค้านตนก็ไม่ได้มีส่วนร่วมแต่อย่างใดเพราะว่าต้องทำงานร่วมกับประธานรัฐสภาและรองประธานสภาสองคนมากกว่ายืนยันว่าตนจะทำงานเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นสสสังกัดพรรคไหนก็ตาม เมื่อถามถึงการทำงานในสภาต่อจากนี้อาจจะถูกจับจ้อง ในการปฏิบัติหน้าที่นายปดิพัทธ์กล่าวว่าตอนนี้บรรยากาศดีขึ้นจากที่อดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลก็มีท่าทีสนับสนุนและเคารพการตัดสินใจของตน ส่วนเรื่องการจับจ้องทางการเมืองก็แน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้เพราะเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ตนจะอยู่พรรคเป็นธรรมแล้วฉะนั้นตนคิดว่าคงจะมีแรงเสียดทานเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการตรวจรับสภาซึ่งก็มีมหากาพย์รออยู่ นะในเรื่องของการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแล้วส่งมอบไม่ผ่านนี่ก็มีอุปสรรครออยู่ และยังมีอีกหลายเรื่องไม่รวมอีกหลายเรื่องที่คิดว่าต้องทำให้โปร่งใสมากขึ้นทั้งเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องต่างๆสัญญาแม่บ้านสัญญาร้านอาหารสัญญาซื้ออุปกรณ์ไอที ซึ่งทั้งหมดเป็นความท้าทายที่รออยู่แรงเสียดทานก็คงไม่ได้น้อยลงเมื่อถามว่าทีมงานก้าวไกลที่อยู่กับนายปดิพัทธ์ย้ายมาอยู่กับพรรคเป็นธรรมหรือไม่นายปดิพัทธ์กล่าวว่าเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลซึ่งคนที่มีตำแหน่งในการบริหาร ลาออกจากตนทั้งหมดแล้ว เมื่อถามว่าการที่นายปดิพัทธ์จะเข้ามาร่วมพรรคเป็นธรรมบ่งบอกอะไรหรือไม่ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้ายังจะอยู่กับพรรคเป็นธรรมต่อไปไม่มีการย้ายกลับไปสังกัดพรรคก้าวไกลเหมือนเดิมเพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่าพรรคเป็นธรรมเป็นแค่พรรคกาฝากนายปดิพัทธ์กล่าวว่าตนยังไม่มีการตัดสินใจอะไรในระยะยาวตอนนี้เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นซะก่อน และตนก็ต้องสังกัดพรรคให้ได้ภายในสามสิบวันเพราะพรรคเป็นธรรมจริงใจที่สุดเปิดรับที่สุดและมีแนวทางใกล้เคียงที่สุดส่วนเรื่องการเลือกตั้งเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อีกหลายปีค่อยว่ากันพิจารณากันก่อนซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของทั้งพรรคเป็นธรรมและก็เป็นตัวเองด้วยส่วนประชาชนในพื้นที่พิษณุโลกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะตอนนี้เมื่อเดินไปตลาดเขาก็ ไม่ได้ทักทายสวัสดีคำพูดคืออย่าออกจากตำแหน่งรองประธานสภานะนี่คือสิ่งที่ชาวพิษณุโลกบอกกับหมออ๋องว่าอย่าออกจากตำแหน่งรองประธานรัฐสภานะเพราะชาวพิษณุโลกต้องการให้คนพิษณุโลกดำรงตำแหน่งรองประธานสภามากสิ่งที่ตนทำก็คือขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวหน้าต่อไป ขณะที่นายปิติพงศ์ กล่าวว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่พรรคเป็นธรรมเพราะว่าเราเป็นพรรคที่มีการบริหารการทำงานทางการเมืองที่ชัดเจนส่วนขั้นตอนต่อจากนี้เมื่อหมออ๋องส่งเอกสารสมัครเป็นสมาชิกพรรคแล้วก็จะมีนายทะเบียนพรรคเป็นผู้รับมอบใบสมัครสมาชิกพรรคตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายหรือไม่จากนั้นก็จะให้กรรมการบริหารพรรครับรองเพราะนายปดิพัทธ์ไม่ใช่สมาชิกทั่วไปมีตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งทางนี้นายปดิพัทธ์ไม่สามารถมีตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคได้เพราะเป็นรองประธานสภาโดยสนับสนุนการทำงานของพรรคในฐานะสมาชิกพรรคเท่านั้น ผมยืนยันจุดยืนการทำงานของพรรคเป็นธรรมจะสนับสนุนนายปดิพัทธ์ในฐานะรองประธานสภาที่ทำงานโปร่งใสตรวจสอบได้ และกิจการที่ดำเนินในปัจจุบันผมตอบรับเป็นทีมที่ปรึกษาของนายปดิพัทธ์ทำงานในสภาแน่นอนซึ่งตอบรับไปแล้ว เพราะว่าสนับสนุนการทำงานประชาธิปไตยทางการเมืองไม่มีระบบกล้วยแต่เป็นอุดมการณ์พรรคเป็นธรรมไม่ได้ตกปลาในบ่อเพื่อนยืนยันไม่ได้เป็นสาขาของพรรคใดแต่เป็นพรรคประชาธิปไตยด้วยกันมีบ้านคนละหลังกินข้าวคนละชามแม้ข้าวชามของผมจะไม่อร่อยเท่าของพรรคก้าวไกลแต่ก็ไม่ถึงขนาดเป็นข้าวคลุกน้ำปลา นายกนวีบอกต่อว่า นายกนวีพูดบ้างนะบอกว่าการทำงานของเราชัดเจนตรงไปตรงมาเพราะเราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกตรวจสอบการทำงานเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพมากที่สุด ส่วนที่มองว่าเป็นสาขาของพรรคก้าวไกลนั้นยืนยันพรรคเป็นธรรมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคก้าวไกลตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วเราก็ต่อสู้กันมาซึ่งทำให้ประชาชนเห็นชัดเจนว่าเราไม่ใช่พรรคสาขาแต่เราทำงานเป็นตัวเลือกให้กับประชาชนดังนั้นพรรคสาขาตนคิดว่าไม่น่าจะเป็นคำถามที่ออกมาจากสังคมแน่นอน ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยกับการ ถูกขับออกจากสมาชิกพรรคของหมออ๋องและหมออ๋องก็ย้ายไปอยู่พรรคเป็นธรรม และพรรคเป็นธรรมก็ตอบรับเป็นอย่างดีเพราะว่ามีแนวทางในการทำงานคล้ายๆกับพรรคก้าวไกลแต่ว่านโยบายต่างๆก็มีของตัวเอง แน่นอนว่าคนไม่เห็นด้วยนั้นก็ต้องหาเรื่องในการที่จะพูดถึงเรื่องนี้ทั้งเรื่องมาตรฐานทั้งเรื่องจริยธรรมทั้งเรื่องที่อาจจะถูกกฎหมายบ้างและก็ไม่ได้อยู่ในเนื้อหาสาระของกฎหมายบ้าง คุณอดิศรก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นในการเปรียบเปรยว่าเป็นก้าวไกลการละคร อีกท่านหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยก็น่าจะเป็นคุณศรีสุวรรณจันยาไปยื่นกกตแล้วครับ ยื่นกกตสิบเอ็ดตุลาคมให้ตรวจสอบการขับหมออ๋องหากพบไม่สุจริตโทษหนักถึงขั้นยุบพรรค คุณศรีสุวรรณหอบหลักฐานอะไรไปบ้างสิบตุลาคมศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้เปิดเผย ว่าตามที่พรรคก้าวไกลขับนายปดิพัทธ์สันติพาดาพ้นจากสมาชิกภาพพรรคโดยอ้างว่าต้องการให้หัวหน้าพรรคได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาซึ่งทำให้สสจากพรรคก้าวไกลไม่สามารถดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกแต่นายปดิพัทธ์แสดงความประสงค์ว่าต้องการทำหน้าที่ในฐานะรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ต่อไป ล่าสุดประกาศสมัครเข้าพรรคเป็นธรรมโดยอ้างสามข้อหลักแบบน้ำขุ่นๆนี่คือคำพูดที่ศรีสุวรรณบอกน้ำขุ่นๆซึ่งปุถุชนทั่วไปก็รู้ดังอ้าปากเห็นลิ้นไก่ไม่จำเป็นต้องยกข้ออ้างขึ้นมาเพราะอย่างไรก็ไม่เนียนซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจถือได้ว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตหรือไม่ เคสแบบนี้จริงๆแล้วเคยเกิดกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ถูกขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ โดยลุงป้อมทำงานอยู่ในเวลานั้นและสุดท้ายก็กลับไปพลังประชารัฐใหม่แล้วก็ทำงานร่วมกันทั้งนอกสภาในสภากันอยู่ แต่รอบนี้ศรีสุวรรณบอกว่าการกระทำดังกล่าวอาจถือได้ว่าเป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่สุจริตหรือไม่เพราะพรรคที่ก้าวไกลมีมติพรรคให้ออกให้สสเนี่ยออกจากเป็นสมาชิกพรรคนั้นต้องเป็นเรื่องที่สสทำผิดร้ายแรงหรือขัดแย้งกับคนในพรรคจนอยู่ไม่ได้เป็นไปตามข้อบังคับที่เขียนไว้หรือไม่จะมามีมติให้ออกกันดื้อๆง่ายๆ เพียงเพื่อเปิดทางให้พรรคได้ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งนั้นชอบด้วยข้อบังคับของพรรคก้าวไกลหรือไม่ซึ่งการกระทำนี้สังคมอาจจะมองได้ว่านายปดิพัทธ์ยังเป็นคนของก้าวไกลเหมือนเดิมเพียงแต่ใส่เสื้อพรรคเป็นธรรม เพื่อลงไป ทับเสื้อของก้าวไกลอีกตัวหนึ่งเท่านั้นหรือไม่นายศรีสุวรรณกล่าวว่าองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจำเป็นต้องนำความไปร้องให้นายทะเบียนพรรคการเมืองได้ตรวจสอบให้กกต.ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามพรบ ว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้เป็นไปเป็นไปตามบรรทัดฐานทางกฎหมายเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆมีโทษถึงขั้นยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองการระนาว โดยจะไปยื่นคำร้องในวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาที่สำนักงานกกต.
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์